สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดโปรโมชั่นนะครับ จัดมานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำเป็น คลิปแยกสักทีนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ดู ก็คือ สมมุติว่ามีลูกค้ามาซื้อ SIG 5กระบอก50 ทูนะครับ 5กระบอก50 ทูเขาอยากได้แม็กด้วยยาด้วย ถ้าซื้อแม็กซื้อยาธรรมดาที่ไม่ได้ซื้อปืนนะครับ ผมจะให้แม็ก35อัน50 ทูนะครับ แล้วก็ให้105อัน50 ทู นะครับ แต่ถ้าซื้อปืน50บาท ซื้อแม็กอีก50บาท ซื้อ DX อีก50บาท 3อย่างก็150ใช่ไหมครับ แต่ได้ของจะมากกว่าเดิมนะครับ ปืนก็จะได้จำนวนเท่าเดิม แต่แม็กจะเป็น45อัน DX จะเป็น135อันนะครับ คือสมมุติว่าคุณซื้อปืนผม500แล้วคุณซื้อแม็กผม500ยาผม500 500เนี่ยคุณจะได้ยาคุณจะได้แม็กไป450อันนะครับ ส่วนยาก็จะประมาณ1,300 1,280 1,280อันถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าไม่คิดผิดก็ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ ส่วนใครที่ มีโปรโมชั่นอีกอันหนึ่งครับเดี๋ยวไม่แน่ใจก็คือซื้อปืนในราคาถูกนะครับ แต่จ่ายเป็น wallet นะครับ สมมุติว่าซื้อสกาฟ้า50บาท ได้35กระบอกสำหรับทูนะครับ ซื้อ40กระบอก ได้40กระบอก50 wallet เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อ 1,000 บาท ซื้อในราคาทูนะครับ ผมจะ เดี๋ยวจะแถมเป็นชุด SP6 ให้1ชุด นะครับ แต่เป็นราคาถูกนะฮะ